ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์จะเล่นสงกรานต์กันทั้งเดือนอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะไหวเหรอ
ใช่
งานประเพณีบ้านเราที่เพิ่งผ่านไปงานใหญ่ก็คือลอยกระทง
ค่ะ
แล้วก็มีการจัดงานลอยกระทงที่น่าชื่นชมมาก
นั่นก็คือที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ซึ่งเป็นงานประเพณีที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยจัดขึ้นเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามนะคะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย วันนี้เก็บตกบรรยากาศมาให้ดูเพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ลอยกระทงในปีหน้าหรือว่าปีถัดไปนะคะ สวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปชมพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับในทุกๆปีเมื่อถึงช่วงเทศกาลวันลอยกระทงนะครับ หลายจังหวัดทั่วประเทศไทยก็ต่างจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ ที่จังหวัดสมุทรปราการก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้ผมอยู่ภายในงานพระสมุทราสัตยาธิฐาน สืบสานประเพณีลอยกระทงลงอ่าวไทยไปปากน้ำครับ เทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทง เป็นหนึ่งในประเพณีที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ คนไทยจะนำกระทงมาลอยเพื่อสักการะบูชาพระแม่คงคา แสดงถึงความเคารพสำนึกบุญคุณของแม่น้ำและก็ยังเป็นการปลดปล่อยความทุกข์ทิ้งไป เพื่อเปิดรับความสุขอธิษฐาน ขอให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ต้องการครับ และอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ หลายจังหวัดทั่วประเทศต่างจัดงานลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะได้ดึงดูดนักท่องเที่ยว และก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปในคราวเดียวกัน อย่างจังหวัดสมุทรปราการที่ปีนี้ก็มีการจัดงานลอยกระทงภายใต้ชื่องาน พระสมุทราสัตยาธิฐาน สืบสานประเพณีลอยกระทงลงอ่าวไทยไปปากน้ำซึ่งผมอยากจะแนะนำให้มาเที่ยวนะครับในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง เพราะคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน เริ่มจากลอยกระทง นักท่องเที่ยวก็สามารถลอยกระทงได้จากที่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ หลังจากลอยกระทงเสร็จแล้วก็ยังมีกิจกรรมวัฒนธรรมต่างๆ เช่น การประกวดกระทงสวยงามทั้งจากหน่วยงานและประชาชน ต่างออกแบบกระทงให้สวยงามอลังการ การประกวดหนูน้อยนพมาศและการประกวดนางงามนพมาศก็มีนะครับ รวมไปถึงการออกร้านต่างๆ อีกมากมาย ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเลือกช็อปและอิ่มท้องไปพร้อมๆกัน และนอกจากสีสันแห่งสายน้ำแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมการแสดงบนเวที และการแสดงจากศิลปินที่มีชื่อเสียงตลอดงาน ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมถือว่าเป็นที่สุดของเทศกาลลอยกระทงแห่งเมืองปากน้ำเลยนั่นก็คือการแสดงแสงสีจุดพลุบนอุทยานเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บริเวณงานนะคะของงานลอยกระทงนะคะ ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีนะคะ ในวันเพ็ญเดือน 12 ค่ะ แดดล่มลมตก ทุกคนก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะ ทุกปีก็จะมี พี่น้องประชาชนมามากมายนะคะ มาลอยกระทงกันที่นี่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยของเราที่นี่เนี่ยก็อยู่จัดบริเวณศาลากลาง ซึ่งอยู่ริมเขื่อนนะคะ ซึ่งเป็นระยะทางเนี่ยหลายร้อยเมตรมากๆนะคะ ประชาชนมาลอยกระทงเพราะที่นี่เราติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ทุกครั้งที่มาที่นี่ประชาชนก็จะมีการมาเดินเที่ยวนะคะช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยหาของทานกันนะคะนอกเหนือจากมีการประกวดนางนพมาศที่เห็นอยู่นี้นะคะ ซึ่งเราจัดเป็นประจำทุกปี 2 วันด้วยกันนะคะ ที่สำคัญก็คือเวลาที่ท่านมาที่นี่ไม่ต้องห่วงถึงเรื่องความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ ตลอดทุกจุดทุกจุดนะคะ อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาที่นี่นะคะ ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการค่ะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาแป๊บเดียวเลย มาลงที่สถานีปากน้ำนะคะ คุณก็จะได้รับความสนุกมากมายที่อยู่ที่นี่นะคะมาลอยกระทงกันนะคะ ในปีหน้าทุกปีนะคะ วันเพ็ญเดือน 12 ขอให้มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีวันลอยกระทงค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับงานพระสมุทราสัตยาธิฐานสืบสานลอยกระทงลงอ่าวไทยไปปากน้ำถ้าหากว่าปีหน้าคุณผู้ชมยังไม่รู้จะไปเที่ยวงานลอยกระทงที่ไหนขอเชิญที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
โอ้นี่สงกรานต์ลอยกระทงที่เมืองปากน้ำ
ค่ะสมุทรปราการ
นะสมุทรปราการปีหน้าปักหมุดเอาไว้ได้เลย
ค่ะ
นะ